ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ รถตู้ Toyota หัวจรวดคันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับเครื่องยนต์ สอง แอล ดีเซลเกียร์ธรรมดาเบาะครบแอร์มีลมออกก็แสดงว่าไม่เย็นนะครับก็ต้องไปเติมน้ำยาแล้วไปปรับแก้ไขดูนะครับ ช่วงล่างแน่นขับทางไกลได้เลยภาษีขาดไปหนึ่งปีครับเจ้าของระบุไว้ ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับรถอยู่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ